รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า สิบ ปีในการเดินทางของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ยังคงออกเดินทางช่วยเหลือคนที่ลำบากเพื่อสร้างจุดเปลี่ยนในชีวิตให้กับพวกเขา โดยวันนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งทำให้ชีวิตครอบครัวของเขาต้องเปลี่ยนไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนนะครับจะมาพบกับคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับซึ่งคุณพ่อท่านนี้นะครับ รอความหวังและกำลังใจนะครับซึ่งลูกชายของเขารอผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะไปพูดคุยกับคุณพ่อนะครับว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไปครับ
ครอบครัวของคุณวิชัยเป็นครอบครัวเล็กๆทำงานหาเช้ากินค่ำ คุณวิชัยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกชายในบ้านหลังเล็กริมคลอง
ตั้งแต่ได้เลิกลา กับแม่ของน้องต้นกล้าเลิกกันก็และใช้ชีวิตอยู่กับลูกสองคนแล้วก็มีพี่หนึ่งคนผมทำงานน้องต้นกล้าก็คือฝากไว้ให้กับพี่ชายคือลุงของต้นกล้าเขาเลี้ยง อยู่ที่บ้าน ผมก็ออกไปหาทำงาน
แม้ว่าชีวิตไม่ได้มีเงินทองมากมายแต่คุณวิชัยก็มีความสุขที่ได้เห็นลูกชายเติบโตโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องร้ายในครอบครัวของเขา
จนทั้งวันหนึ่งเขาไปเรียน ให้หลานน่ะโทรมาหาพ่อว่าบอกไม่ไหวแล้ว บอกเจ็บ บอกให้พาไปหาหมอใจหายว่า มันเจ็บอะไรเยอะไหมเขาบอกว่าเดินไม่ได้เดินไม่ไหวแล้วผมก็ ต้องรีบมาหาลูกแล้วพาไปหาหมอเลยครับเข้าโมงตรวจผลออกมาหมอบอกว่าลูกชายเป็นมะเร็งร้ายแรง
ชีวิตของคุณวิชัยอยู่บนทางเลือก เพราะการรักษานั้นต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย และต้องมีคนคอยเฝ้าลูกชาย ทำให้เขาต้องตัดสินใจลาออกจากงานมาเฝ้าลูกชายด้วยตนเองอย่างใกล้ชิด
ทางบ้านเรา มันหาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว พอได้กินแต่ไม่พอเก็บ ผมก็เสียสละ เพราะทางบ้านก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ตัวผมเองซึ่งเป็นพี่ ก็ รับผิดชอบ ให้น้องได้ ไปดูลูกของเขาแล้วออกจากงาน อย่างเต็มที่
ก็ไปตรวจอุโมงค์โรงแพทย์อีกครั้งหนึ่ง หมอได้พบ มะเร็ง ลามไปที่ปอดนะเฮ้ยลูกเป็นมะเร็งร้ายแรง แล้วเราจะทำไง
อาการที่เกิดขึ้นกับลูกชายก็แข่งขันกับเวลาทุกนาทีที่ผ่านไป เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตก็ค่อยๆหมดลงแล้ว แล้วคุณวิชัยจะผ่านช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มาพบกับคุณวิชัย คุณพ่อที่ยอมเสียสละต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกชายที่รอรับการผ่าตัด เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เราไปพบกับคุณวิชัยเพื่อไปพูดคุยและให้กำลังใจเขากันครับ
มีหลวงพ่อเสือ
ไหน
นี่หลวงพ่อเสือ
เอ๊ะ หรือว่านี่จะจะเป็นคนที่เราพูดถึง วิชัย วิชัย วิชัย
สวัสดีครับ
อ่าใช่จริงด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม
ทำอะไรครับมาทำอะไรเนี่ย
เป็นไง
มาไหว้พระขอพร ให้ลูกครับผม
รอ เราไหว้เสร็จยัง
โอ้ ไหว้เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะขออนุญาตเดี๋ยวเรานั่งนั่งนั่งคุยตรงนี้กันนี่นี่มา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  มานั่งกลางเลย
ขอยังไงมั่งเมื่อกี้ขออะไรไปบ้าง
ขอให้ผ่าตัด เขา เป็นไปด้วยดีขอให้เขาปลอดภัย
อ่า ปลอดภัย
และขอให้เขาหายไว
อ่ามีลูกชายคนเดียวใช่ไหม
ๆครับผม
คนเดียวเลยหัวแก้วหัวแหวนเราเลยนะ
ครับผม
เออเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดลงลึกไปกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่า
ดีกว่าบรรยากาศ
ไปไหมคุณวิชัยนะ
ในที่สุดเราก็ตามไปพบกับคุณวิชัย เดี๋ยวเราไปย้อนพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นและให้กำลังใจเขากันครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อลองเล่าถึงอาการของน้องนะตอนนี้เนี่ยที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ หัวเข่าที่หมอตรวจมันยังเขาให้คีโมเพิ่มนี่คือยุบไปหน่อยนึงเขาจะพาไป เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการที่ปอดและก็
ตรวจสอบสภาพร่างกาย
สภาพร่างกายที่ปอดลดลงไหมและที่หัวเข่า ลดลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อนี่ที่คุณวิชัยพูดถึงเนี่ยหัวเข่าตรงเนี้ยหมอเขาวินิจฉัยแล้วใช่ไหมว่าเป็นมะเร็ง
ครับวิจัยแล้วครับผม
ใช่ไหมว่าเป็นมะเร็ง
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้มะเร็งเนี่ยตกจากที่ตรงหัวเข่าแล้วลามมาที่ปอดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย อาการเริ่มแรกของลูกชายนี้ปกติไหมหรือว่าอยู่ๆ เป็นยังไง
ก็ เขาจะมาเป็นช่วงตอนอายุห้าขวบอ่ะเขาเริ่มเดินแบบปิดบิดปิดหน่อยผมก็คิดว่าเขาแบบไปวิ่งล้มตามประสาเขาเด็กอ่ะเขาชอบวิ่งล้มบ่อยๆเลยพอ
อืม
พอมา วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา หลานโทรมาหาผมบอกว่าลูกลูกให้โทร บอกว่า ให้บอกพ่อว่าไม่ไหวแล้วบอกเดินไม่ไหวแล้วให้พาไปหาหมอหน่อย
แล้วภรรยาไปไหน
พยาแยกย้ายกันแล้วครับผม
แยกย้ายหมายความว่าแยกกันอยู่ตอนนั้นพ่อทำงานอะไรอยู่
ครับผม ทำโรงงานอาหารหมาครับผมนูทิก
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บางสาย
ตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะ
ลาออกแล้วครับผมที่นี่เพราะ
เพราะอะไรถึงเรา
ไม่มีใครดูแลลูก
แล้วนี้เงินทองเราจะใช้เอายังไงใช้จ่ายถ้าเราไม่ทำงาน
ก็พอดีมีเพื่อนๆเขาก็ทำบุญ มาให้กับลูก
อื
นิดๆหน่อยๆ
มความจริงลูกเขารู้ไหมว่าตัวเขาเป็นมะเร็ง
เขา
แล้วเขามีกำลังใจหรืออะไรไหมลูกเขาอะ
ก็ เหมือน
รู้ไหม
เขารู้แต่เขาแบบเหมือนไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับแต่
ไม่ไม่รู้ว่าร้ายแรงขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ครับผมเขาก็ยิ้มใครมา
เล่นก็เล่น
เตียงนู้นเตียงนี้ถามว่าอ้าเป็นไรหนูบอกเป็นมะเร็งที่ขาครับ
อ่า อ่า
มะเร็งที่ขาแล้วก็ยิ้มหัวเราะ
อ๋อแสดงว่าเขาไม่รู้คำว่ามะเร็งว่ามันร้ายแรงขนาดไหนนะ
ใช่ครับ
แล้วหมอเขาแนะนำให้ลูกลูกเรารักษาแบบไหน
ตอนนี้เขาให้ คีโมไปก่อน
คีโมก่อน
คีโมหกรอบแล้วก็ ผ่าตัด แต่แล้วหลังจากนั้นน่ะ ปอดเดี๋ยวไว้ว่าทีหลังว่ามันหายหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหลังว่าจะทำยังไงต่อ
ตรงตรงหัวเข่าเนี่ยมีมีสิทธิ์ต้องตัดขาไหม ถ้าเกิดว่าอืม
หมอบอกว่า ตอนนี้เขาจะ เจ็บขอบๆไปก่อนให้ใส่เหล็ก
อืม
ตรงแกนกลางเพราะตรงกลางหมอ เอ็ม อาร์ ไอ วัน ที่แล้วเดือนที่แล้วผลว่าไม่มีแล้ว
มันมะเร็งมันกินหมดแล้ว
กระดูกแกนกลาง ครับผมกินเยอะ
พ่อรู้ไหม ว่าการรักษามะเร็งเนี่ยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วถ้าระยะยาวนี้จะทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยครับผมเพราะ เป็นเคสแรกของผมในชีวิตเลย
ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะช่วยได้ช่วยลูกลูกเราได้เราก็ต้องทำได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดจะเป็นระยะยาวเนี่ยโอ้โหมันก็
ครับ ครับผม
ถือว่ามันก็ต้องใช้เงินพอสมควร
ครับผม
ถ้าแลกได้ระหว่างชีวิตพ่อแล้วแลกชีวิตลูกเนี่ย ยอมไหม
ก็ยอมครับ เห็นลูกทรมานอยากให้เขาหายไวๆบอก
อืม
ขอหลวงพ่อบอกขอให้มาเป็นผมแทนได้ไหมบอก
อืม
ไม่อยากให้เป็นกับลูกชาย
คือเรื่องของเรื่องอายุเขายังน้อยอะนะ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือชีวิต ของพ่อคนหนึ่งซึ่ง ผมว่าน่าจะทุ่มเททั้งชีวิตนะครับให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เขารัก นะครับแม้แต่ชีวิตเขาก็สามารถที่จะสละได้นะครับวันนี้รายการ โฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมอบเงินเป็นทุนทรัพย์นะครับให้กับคุณพ่อของน้องจำนวน หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพอีกหนึ่งถุงนะครับเพื่อบรรเทาความทุกข์นะครับของครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับเคสของคุณวิชัยเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่า ความรักของพ่อเนี่ยยอมเสียสละทุกอย่าง เห็นชีวิตของคนในครอบครัวนี่สำคัญที่สุด
กำลังใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ พ่อตัดสินใจนะครับลาออกจากงานเพื่อมาเฝ้าลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมเชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยน่าจะส่งดวงใจของคุณพ่อมอบให้กับลูกชายเพื่อให้กำลังใจลูกชายต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่อไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะอืม
หลังจากที่รายการมาเยี่ยมและให้กำลังใจ ในที่สุดลูกชายของคุณวิชัยก็ได้รับการผ่าตัด ซึ่งผลเบื้องต้นออกมาด้วยดี แต่ยังคงต้องรักษาต่อเนื่องและเฝ้าดูอาการต่อ
ตอนนี้น้องต้นกล้าได้ผ่าตัด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาช่วยเหลือให้กำลังใจทำให้ชีวิตของพ่อและลูกมีความหวังและมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรค ขอขอบคุณครับ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.